สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่5สิงหา2565ครับพี่น้องมื้อนี้เป็นคิวของนิวฮอลแลนด์เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆครับเข้ามาเมื่อวานนี่เอง คันนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับล่างๆขายอย่างเดียวเพราะว่ามันบ่ได้เก็บงานนะเพราะมันเดิมๆมันงามอยู่แล้ว คันนี้เป็นรถนิวฮอลแลนด์38แรงครับพี่น้อง38แรง TC 38R เป็นรถปี58ครับพี่น้องถือว่า ประมาณ7ปีนะพี่น้องเนาะประมาณ7ปี รถปี58สภาพโดยรวมบอกเลยว่าเครื่องเดิมเกียร์เดิมเครื่องดีเกียร์ดีครับพี่น้อง ยางดี4เส้น สีเดิมทั้งคันครับพี่น้องสีเดิมทั้งคันหลังคาก็บ่ทันแตก ทำงานมาแล้ว 2,700 2,701 ชั่วโมงครับพี่น้องเป็นไม้ดิจิตอล 2,701 ชั่วโมงเป็นไม้ดิจิตอลนะพี่น้องเนาะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหนา กับผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานของ CMT นะพี่น้องเด้อ ผานหลังเป็นผานหลังของ CMT ใบหนาๆนะครับใบนี่ยังหนาเลยครับใบกำลังคมๆหนาๆเลยหนาเป็นผาน6ผาน CMT ก็เป็นที่ยอมรับกันนี่แหละว่าไถดีไถมวนนะพี่น้องเนาะด้านหลังกระสาสะอาดครับบ่มีหัวซึมครับผม ด้านหลังกระสาสะอาด รถไอ้ นิวฮอลแลนด์นี่ผมก็บ่ค่อยศาสนาปานใดแต่ว่ามันก็มีอุปกรณ์ที่ว่าต่อพ่วงมาให้ บ่ว่าสิเป็น พวกสายไฟนี่เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นพวกท่อไฮดรอลิกสำหรับพวกที่ว่าเพิ่นต่อใส่ กับระบบไฮดรอลิกด้านหลังนั่นนะซึ่งรถรุ่นอื่นสิบ่มีให้นอกจากนิวฮอลแลนด์ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนำอีกอันหนึงที่ว่าต้องสังเกตก็คือ เพลา PTO นะครับเด้อบางคันบางคนที่ว่าเขาใส่งานมาหลายเขาก็สังเกตจากมุมนี้ครับแม่นมันเหียน มันลบเหลี่ยมลบคมหมายความว่ารถมันใส่งานมาหลายตัวนี้ถือว่ายังเหลี่ยมยังหลายอยู่ครับยังดีอยู่ เหลี่ยมยังดีอยู่ครับยังเดิมๆอยู่ ผานหลังเป็นผานหกไปงามๆครับ มาอีซูมเบิ่งเนี่ยใบหนาๆครับใบหนาครับ คัดท้ายยังแน่นครับ คัดท้ายแน่นคัดท้ายแน่นแต่ว่าใบขี้เมานี่อยากสิเหียนแน่แล้ว โค้งผานบ่มีเชื่อมดาม โค้งผานบ่มีเชื่อมดามครับผาน CMT นี่ผานดีผานไถมวลครับผม ยางหลังสภาพยางหลังนี่เหลืออยู่ประมาณ 80-90% เลยอ่ะ ยังดีอยู่เลยยางหลังยังงามอยู่ ยางหลังเพิ่น ยางหน้าก็เหลืออยู่ประมาณ 50% 50% นะอยู่ยางหน้า เดี๋ยวผมสิลองมาสตาร์ทลองขับลองไถให้เบิ่ง นิวฮอลแลนด์นี่เป็นระบบเกียร์ shuttle ใต้พวงมาลัยครับ 12 เกียร์เดินหน้า12 เกียร์ถอยหลัง เกียร์เพิ่นก็สิหลายกว่าพวกยันมาพวกคูโบต้าเพราะว่า คูโบต้านี่8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังเนาะแล้วก็ยันมานี่9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง แต่ว่าสำหรับนิวฮอลแลนด์แล้ว 12 เกียร์เดินหน้า12 เกียร์ถอยหลัง สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากสิใส่มันก็มีหลากหลาย ระดับความเร็วให้เลือกสรรว่าให้มันถูกต้อง ตามที่เจ้าของอยากใส่นะครับ อ่ะมาฟังเสียงกันก่อน สตาร์ทง่ายครับเสียงนิ่มเสียงหวาน นกเพิ่นก็มีอยู่ ไปก่อน ไปนี่ทั้งคุณเพิ่นสีอยู่ระหว่างกลางขาได้พี่น้องเด้อ เร็วลงเร็วดี ขาหลังก็ใส่ได้ เดินหน้า มาเบิ่งระบบเกียร์เพิ่นครับ จะเป็นเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง อันนี้เพิ่นจะเป็นเกียร์หลัก ก็คือสิมี ปกติแล้วรถสิมี low มี high เนาะตัวนี้เพิ่นเพิ่ม medium ขึ้นมาก็คือว่า low กลางเร็วช้ากลางเร็วนั่นล่ะแล้วก็มามีตัวนี้อีกที มามีฝั่งนี้อีก4กับเป็น3 4 3 12กับ12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลัง เดี๋ยวมันมีสิร้อง ครับลองไหนอีกครับ เมื่อกี้เป็นเสียงสายพานเมื่อกี้เป็นเสียงสายพานมันพานเนี่ยตึง เพราะมันพานหนามันแน่นบ่ ลูกหมากหลวมนิดนึง ลูกปืนแน่นติ๊ก ลูกหมากหลวมหน่อยนึง ลูกหมากสองข้างหลวมหน่อยนึงทั้งสองข้างแต่ว่าลูกปืนแน่น พานไม่มีถอนนิดนึงถามมันมีการใส่งาน เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่อง ไอ้วะ เครื่องดีไม่มีอะไร มาเบิ่งเครื่องครับ สภาพเครื่องโดยรวมเลยแห้งๆเดิมๆเลยครับผม เครื่องแห้งสะอาดดีด้านล่างด้านนั้นก็แห้งดีครับ ส่องดูข้างใต้ แงนขึ้นแงนขึ้นแงนโทรศัพท์ขึ้น ข้างล่างก็สะอาดดีครับ มา รถคันนี้โดยรวมแล้ว ผมว่าพอใส่นาเลนนาใส่สำหรับราคาที่ว่าสิบอกต่อไปนี่ ผมว่าราคาโอเค บ่แพงแฮงอะนะ สำหรับราคานี่คือ 245,000 บาทครับพี่น้อง ราคานี่ก็ส่งฟรี 300 กิโลเมตรคือเก่า มาพร้อมอุปกรณ์ดินหน้าผานหลังสภาพเดิมๆจังซี่ล่ะ สำหรับคนที่ตามหานิวฮอลแลนด์เด้อพี่น้องเด้อพลาดบ่ได้ครับคันนี้บอกเลยว่าโอเค ดี เครื่องดีเกียร์ดี บ่มีควันบ่มีหยังเลยล่ะ บอกตรงๆแล้วคันนี้ดีอยู่ 245,000 บาท สำหรับพี่น้องที่ว่า สนใจนิวฮอลแลนด์ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกคันหนึ่ง มื้อนี้ก็ โอ้หลายอย่างห่างครับแม่นะพี่น้องอยากมาเบิ่งมาขับมาลองขับลองไถเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาลองได้ครับอยู่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้นหมายเลข220ออกจากตัวเมืองศรีสะเกษมาทาง วังหินทางขุขันธ์นี่กิโลเมตรที่10ออกจากเมืองมา10กิโลแล้วบอกง่ายๆสิแนมเห็นร้านที่ว่าร้านใหม่นี่อยู่ข้างขวามือ บางมือก็เอารถมาจอดบางมือก็บ่ได้เอามา ส่วนมากก็จะอยู่ด้านไหนครับรถอยู่ด้านไหนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งรถได้ครับมาบ่ถือสอบถามเส้นทางได้เบอร์โทรศัพท์0819778684 0819778684 0651200745 0651200745มี2เบอร์เด้อพี่น้องเด้อโทรเบอร์แรกบ่ติดโทรเบอร์ที่2มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่างขอบคุณพี่น้องหลายๆที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะพี่น้องเนาะ รถดีบอกว่าดีครับ รถบ่ดีบอกว่ารถบ่ดีรถพอใส่บอกว่าพอใส่ตามสภาพตามสภาพก็คือว่าพ่อค้าคนนี้กับปากแป๊ะนี่ก็เว้าตรงๆนี่ล่ะ พี่น้องคนใดก็ อยากให้รีวิวรุ่นใดคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้ออยากหาให้หารุ่นใดโทรมาหาได้สอบถามได้มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่างห่างขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ